สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาปรุงดินถุงนะคะ โดยจะเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์นะคะที่มีนะ เอาเท่าที่มีเลยนะคะ ทุกคนต่ายไม่มีแกลบนะคะ วันนี้แกลบหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแกลบดิบแกลบเก่านะคะ หรือว่าแกลบดำนะคะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ทุกคนนำไปใช้งานหมดแล้วนะ ก็จะมาใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีนะคะ อันนี้เป็นดินถุงนะ ทุกคนดินถุง เดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะว่าดินถุงของเราเนี่ย บังเอิญมีส่วนผสมของแกลบดำอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ มีส่วนผสมของแกลบดำอยู่บ้างนะคะ ก็พอดีเลยวันนี้ไม่มีแกลบดำนะคะ ก็ไม่ได้ใช้นะคะ ตัวขุยมะพร้าวต่ายก็ไม่มีนะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าต่ายใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะ แน่นอนว่าก็ต้องมีดินถุงค่ะ ตัวต่อมานะคะ ต่ายก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่คือใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูนะคะ ก็ไปเก็บนะคะ โกยโกยไว้ในถุงนะคะ เวลานำมาใช้ก็ง่ายนะคะ เพราะว่าแถวแถวบ้านเนี่ยก็มีต้นก้ามปูอยู่แล้วเนาะ ต่ายก็ไปเก็บโกยมาไว้ค่ะ ตัวต่อมาค่ะก็เป็นเศษผักนะคะ เหลือๆจากในครัวค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เปลือกฟักนะคะ เศษผักบุ้งนะคะ มีน้อยก็ใช้น้อย มีมากก็ใช้มากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเปลือกไข่ค่ะ ผึ่งแดดผึ่งลมแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวต่อมาค่ะทางนี้นะคะก็จะเป็น ขี้วัวนะคะเนี่ยค่ะ เป็นขี้วัว ขี้วัวแห้งนะคะนี่ค่ะ ขี้วัว แล้วก็ตัวนี้เป็นกาบมะพร้าวสับค่ะ นี่นะคะกาบมะพร้าวสับ ก็ใช้เท่าที่มีเลยนะคะ แค่นี้เลยนะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงดินกันเลยนะคะ จะปรุงดินถุงเก็บไว้ใช้ ดินค่อนข้างเปียกนะคะ เพราะว่าโดนฝน เมื่อ 2-3 วันก่อนหน้านี้เนี่ย แถวแถวบ้านต่ายเนี่ยฝนตกตลอดเลย นี่นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบก้ามปู เวลาใส่ส่วนผสมอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะคลุกเคล้าไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะคลุกเคล้าพร้อมกันทีเดียวเลยก็ได้นะ แต่คลุกแบบนี้ก็ สะดวกดี จะปรุงดินเก่าหรือว่าปรุงดินถุงนะคะ ก็ทำวิธีการเดียวกันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ใบก้ามปู กระจายไปทั่วๆ ต่อมานะคะ ก็จะใส่เป็นกาบมะพร้าวสับกับปุ๋ยคอกค่ะ ใส่ลงไปเลย ตัวปุ๋ยคอกเนี่ยจะใช้เป็นปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักหรือว่าใช้เป็นปุ๋ยคอกที่หมักแล้วก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นตัวที่เราทำในตะกร้าก็ได้นะ เป็นปุ๋ยหมักในตะกร้าตัวนั้นนะคะ ก็ได้ แล้ววันนี้นะคะ แต่มีเศษผักก็จะใส่ไปด้วยเลย ไม่ทิ้งนะคะ เนี่ยแต่ก็จะเก็บใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ ไม่ทิ้งนะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็เป็นการลดขยะในบ้านด้วย กระจายกระจายเขา มีน้อยนะคะ ก็ใช้น้อยค่ะ มีเท่าไหนก็ใช้เท่านั้นนะคะ ตัวต่อมาค่ะ เป็นเปลือกไข่นะคะ ทุกคน เปลือกไข่แต่จะใช้ทั้งหมดเลย มีอยู่1ถุงนะคะ ก็ใช้ทั้งหมดเลยค่ะ บี้เลย ทำแบบง่ายๆนะคะ เวลาทำการเกษตรนะคะ ทุกคนไม่อยากจะให้ยุ่งยากเนาะ เพราะว่าพอยุ่งยากเตรียมของหลายอย่างหลายๆคนก็อาจจะไม่อยากทำไม่อยากปลูกเนาะ ทีนี้เราพยายามทำแบบง่ายๆค่ะ ใช้ของที่มีนะคะ เนี่ย แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ ปรุงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ถุงมือด้วยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะราดรดน้ำนะคะ วันนี้จะใช้เป็น EM ค่ะ เดี๋ยวเอา EM นี่เลย EM นะคะ ต่ายทำอยู่ในเหยือกนะ เมื่อสักครู่ก็คือเขย่าเขาไปแล้วนะคะ กวนๆเขาไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ EM ที่ทำอยู่ในเหยือกนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปผสมน้ำนะคะ แล้วก็มาราดรดอัตราส่วนในการใช้เนี่ย แต่จะใช้ประมาณ 300 มล.นะคะ ผสมกับน้ำ 5 ลิตรนะ แล้วก็เอามาราดรดค่ะ เนี่ยค่ะ ก็กะเอานะคะ กะเอาเลย น้ำ 5 ลิตร ก็คือครึ่งบัวรดน้ำนะคะ เนี่ยก็เทไปประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากัน ถ้าเต็มบัวรดน้ำเนี่ยมัน 10 ลิตรค่ะ แล้วก็นำมาราดรดที่ดินของเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องรดทั้งหมดนะคะทุกคน เรารดแค่พอให้เขาชุ่มนะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าอีกรอบนึง ให้ส่วนผสมทั้งของแห้งแล้วก็น้ำเนี่ยเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ทำการหมักทิ้งไว้ค่ะ อันนี้ใส่น้ำเยอะเกินไปนะคะทุกคน เผลอใส่น้ำเยอะเกินไปไม่เป็นไรค่ะ ดีเลย เดี๋ยวจะได้มาดูวิธีแก้นะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นวิธีแก้เลย ใส่น้ำเยอะเกินไปแก้ยังไง เราก็ต้องใส่ของแห้งลงไปค่ะ ของแห้งที่เราจะใช้เนี่ยอาจจะเป็นดินก็ได้ ใบก้ามปูก็ได้ หรือว่าเป็นกาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะ ก็เติมลงไปค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เนี่ยค่ะ เติมได้เลย เติมไปแบบนี้เลยนะคะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วมันจะได้อัตราส่วนไหม คือเวลาเราปรุงดินเนี่ยนะคะ เราก็จะไม่ได้อัตราส่วนที่แน่นอนที่เป๊ะอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ลองสังเกตดินปลูกนะคะ ดินจะเป็นส่วนน้อยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุนะ จะเติมปุ๋ยคอกอีกหน่อยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะช่วยลดความชื้นความแฉะลงไปได้ แบบนี้นะคะ เท่านี้ค่ะ หมักไว้เลย 7 วันนะคะ ค่อยนำไปใช้นะคะ 5-7 วันนะ เพื่อนๆก็หาพลาสติกนะคะ หรือว่าหาวัสดุอะไรก็ได้นะคะ มาคลุมอีกทีนึงป้องกันฝนตกลงมานะคะ เวลาเราหมักเนี่ยเราก็ควรที่จะหาอะไรมาคลุมปิดไว้ด้วยนะคะ ดินนี้นะคะสามารถที่จะนำไปปลูกพืชปลูกผักก็ได้นำไปปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็ได้เลยนะคะ ทุกคนปลูกพืชปลูกผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ ก็วันนี้ชวนทุกคนมาปรุงดินหมักดินด้วยกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ